สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมครับ อันนี้ฮะพระนาคปรกครับ สนิมแดงครับ อันนี้กรุดอนคาครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ฮะพระนาคปรก ปรกห้าครับ อันนี้กรุดอนคาครับ กรุดอนคาครับ เนี่ย พระปรกห้ากรุดอนคาครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับเนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ยครับ ปรกห้ากรุดอนคาจังหวัดสุพรรณบุรี ดูด้านหลังครับนี่ฮะ เนี่ยครับ ปกห้ากรุดอนคาจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ